เราเคยคิดบ้างไหมว่าเวลาเรามีไซรัปอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่านำมา mix กันนะคะมันจะเข้ากันไหม เปรี้ยวๆ อมหวานๆหน่อยนะคะ กลิ่นน้ำมะพร้าวค่ะ ฟุ้งแบบ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะหน่อยก็จะมาแชร์เมนูง่ายๆ แล้วก็อยู่กับร้านก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่กับบ้านนะคะ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เราเคยคิดบ้างไหมว่าเวลาเรามีไซรัปอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่านำมา mix กันนะคะมันจะเข้ากันไหม ส่วนวัตถุดิบนะคะ ไซรัปที่หน่อยใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไซรัปมะพร้าวนะคะ ของ senorita ค่ะ แล้วก็เป็นไซรัปบลูโคลาโซนะคะ ของ senorita เช่นกันนะคะ แล้วก็โซดาค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือมะนาวนะคะ สามารถใช้เป็นมะนาวสดก็ได้นะคะ แต่หน่อยใช้เป็นผงมะนาวคนอนะคะ สงสัยใช่ไหมคะว่าเราจะมาทำเมนูอะไรกันนะคะ วันนี้นะคะหน่อยก็จะมาทำเมนูโซดาให้กับทุกๆคนนะคะ หน่อยก็เอาไซรัปของมะพร้าวนะคะ แล้วก็บลูโคลาโซนะคะมา mix กันค่ะ พอดีว่าหน่อยนะคะได้ไปออกงานมาแล้วก็ได้ไปชิม2ตัวนี้ค่ะ mix กันไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเขาเข้ากันได้ดีมากๆเลย แล้วก็แถมสูตรนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ให้กับลูกค้าที่สั่งไซรัปของเราไปด้วยนะคะ ใครที่เคยได้เป็นโปรชัวร์แบบนี้นะคะของ senorita เขาจะมีสูตรเมนูต่างๆนะคะ อยู่ด้านในเยอะแยะเลยนะคะ เมนูที่เขาให้เนี่ยค่ะ ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเมนูนี้หน่อยก็ได้มาจากของ senorita เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราลองมาทำกันดูค่ะว่ารสชาติแล้วก็ผลที่ได้ออกมาเนี่ยค่ะเป็นยังไงทำง่ายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของผสมนะคะ หน่อยก็จะใส่มาอย่างละครึ่งค่ะ ครึ่งก็คืออย่างละ 0.5 ออนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว 2 ปั๊มเท่ากับ 0.5 นะคะ หรือว่า 15 ml นั่นเอง โอเค เราปั๊มเลย 1 2 นะคะมะพร้าวอีก 2 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้เขาเฟรชยิ่งขึ้นนะคะ หน่อยก็จะใส่มะนาวไป 1 ปั๊มค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ใส่โซดาเลย ตัวโซดานะคะ หน่อยก็จะใส่มาประมาณสัก 3-4 ออนนะคะ เพื่อให้เขาคนก่อนนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีถ้วยตวงนะคะ ก็ตวงก็ได้เนาะ แต่สำหรับหน่อยแล้วค่ะ ใน 1 แก้วค่ะ เขาจะใช้ได้ครึ่งขวดพอดี เดี๋ยวหน่อยจะ top โซดาขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็ครึ่งขวดพอดีนะคะ โอเค เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วกันเลยค่ะ เป็นไงสีสัน เขาจะออกมาไม่ได้แบบบลูมากเกินไปนะคะ top โซดานิดหน่อยค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าน่าจะเหมาะกับอากาศที่แบบร้อนๆนะคะ หรือว่าใครกลับมาที่บ้านแล้วชงให้เพื่อนชิมทานหรือว่าชงให้ครอบครัวนะคะ ก็สามารถทำแบบง่ายๆเลยค่ะ อยู่กับบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็ไปชิมกันเลยนะคะ ว่าบลูโคลาโซนะคะ กับมะพร้าวของเรานะคะ จะเข้ากันได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวเอามาชิมกันดูค่ะ ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าเขาจะเข้ากันได้ดีมากๆเลย ขวดหนึ่งก็จะเป็นออกแนวเป็นบลูเนาะทรงบลูฮาวายนะคะ หรือว่าเป็นกลิ่นเปลือกส้มหน่อยๆนะคะ อีกขวดหนึ่งก็จะเป็นแบบน้ำมะพร้าวค่ะ หอมๆหวานๆเหมาะสำหรับนมอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอนำมา mix กันปุ๊บโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ารสชาติของเขานะคะ จะละมุนมากๆเลย ทานลงไปอะค่ะ มีความแบบเป็นผลไม้นะคะ มีความเป็นบลูนะคะ เปรี้ยวๆอมหวานๆหน่อยนะคะ พอกลืนลงไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นน้ำมะพร้าวค่ะฟุ้งแบบละมุนทั่วปากเลยค่ะ สูตรนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากจริงๆนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำดีๆ หรือว่าคำติชมใดๆนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะสำหรับวันนี้หน่อยต้องลาไปก่อนนะคะ กับเมนูบลูคูราโซมะพร้าวนะคะ สวัสดีค่ะ